สามคำตอบหนึ่งคำถามเออก็จะมีเอ่อคำตอบอยู่สามคำตอบเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งเนี้ยจะถามใครไว
คืออะไรวะ
เราเลือก
กว่าเนี้ยก็จะหยิบคำตอบขึ้นมา
ก็คือเหมือนสุ่มคำตอบแต่ยังไม่รู้คำถาม
ดีกว่า อ่า อ่า
วิศวะ บิน
โอ้นักบิน
ไอ้เชี่ยกูเลือกอะไรได้บ้างเนี่ย
ช้า
อ๋อ
อาชีพที่เงินเดือนสูงที่สุด
เอ้ากูไง
อ้าว
อะไรนักบิน
เอ้ย
กูไง
นักบินก็สูง
นี่หมอกูทำบนตึกใบหยกนะ เฮ้ยนักบินสูงกว่าวะ
กูสูงกว่าเพราะกูอยู่สูง
กูรักษาชีวิตคนเลยนะเว้ย
มึงแลกกูได้นะจริงๆอ่ะ
ไม่กูจะเป็น
มึงอ่ะมึงได้นะ
ไม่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 วิศวิศวะเผื่อมึงลงไปทำชั้นใต้ดินอ่ะ
ไม่ กู
อ่า
เฉลยนะคะอาชีพที่ทำเงินเดือนสูงที่สุดก็คือนักบิน
เชี่ย กูเอาก่อนเลย
เชี่ยยิงอ่ะกูเอานี่ดีกว่า
กูเอาก่อนเลย
อ่ะกูเอาจีนเอาจีนเอาจีน
ไม่เป็นไร กูว่าดวงกูก็มาอยู่แล้ววันเนี้ย
วัยรุ่นเมกัน
คำถามว่า
ประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลก
โอ้โหก็กูอยู่แล้วกูอยู่แล้ว
รัสเซีย
ขอขอขอเปลี่ยนนะขอขอ
เอ้าก่อนนี่หว่า
รัสเซียใหญ่ที่สุดในโลก
ไอ้ปิ๊กมึงคิดนะเว้ย
ไม่
รัสเซียมันเล็กชื่อคุณต้นด้วยคำว่ารัฐ
อ่า
แม่งแม่งเล็กเว้ยรัฐอ่ะเออ
ใครบอกมึงเนี่ยสหรัฐโอ้โหเยอะคำว่าสหมันต้องยิ่งใหญ่
อเมริกาเนี่ยเล็กสุดแล้วในสามเนี่ยไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละกูกูเอานี่แหละไม่เปลี่ยนไม่
จีนไง มึงไม่เอาจีนเหรอ
เฉลยนะคะ รัสเซียค่ะ
เออรัสเซียมันใหญ่สุดแล้ว Russian Blue คืออะไรอ่ะ
แมวไม่มีขนกูเอากูเอาสวิงมึงเอามึงเอาถอดออก
ไม่ไม่ ไม่
ถอดออก
ไม่
มึงเฮ้ย
อันถ้าแล้วถ้ามันเป็นแมวขนหนาที่สุดล่ะ
มันมึงมึงไอ้ตัวอะไรน่ะ
นะเอาออกมาเลยเอาออกมาเลย
เอาลงนี่แหละ
แมวที่ราคาแพงที่สุดในโลกคือพันธุ์
เอาเชี่ย
อุ้ย
ไหน
ไม่ใช่สฟิงค์เลยสัส
รูปร่างหน้าตาเป็นไงวะ
อ่ะ
ไม่กูว่าสฟิงค์นะเว้ยจริงๆกูว่ามันคือสฟิงค์เพราะว่าสฟิงค์
อ่าไม่ใช่เปลี่ยนเลย
บ้า
นี่มันแบบมีเอกลักษณ์โดยการที่มันไม่มีขน
เอามึง Russian Blue มึงมีคำว่า blue อ่ะมันอาจจะดูแพงไง blue อ่ะ
แมวตัวสีฟ้า
ตะกะไหนวะไอ้เหี้ย
อาชิล่าในหน้าตาเป็นยังไงวะเอาวะเนี่ย
Russian
เฉลยอาชีล่าค่ะ
ลูกแกงโฮะ
เอานี่เอา
โอ้จริงกูว่าเกี่ยวอาหารเหนือแน่
บัวพวกที่
ไอ้เหี้ยแล้วเอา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 นี่มา
ไม่ไม่ ไม่
เอานี่มา
ไม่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 
กูเลือกมันไม่ได้ตลอดเลย
เออ มึงช้ามึงคิดเยอะ
อาหารไหนคืออาหารเหนือ
แกงฮกแน่นอนกูจริงไม่ใช่
เออชี้
เอาเฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
ไม่แต่
แกงโฮะค่ะ
เย้
เดี๋ยวรอบนี้รอบนี้ค่อยว่ากันรอบนี้วางก่อน
ไม่เอาน้อยออกไหมล่ะน้อยออกไหมล่ะ
นะ
โอเคเอาเออหยิบ
อ่ะกูเอาแปดอ่ะโอเคโอเคตกลงลงตัว
มันต้องเป็นสัตว์อะไรอะแมงมุมมีกี่ขา
แมลง แมลงมีกี่
ปูมีทั้งหมดกี่ขา
ฮะ
ปูไอสัตว์ปูมีหก
ปู
กูมีแปดดี
ปูมีหก
ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูปูมีหก
มึงกล้ามไง มีแปด
ใช่เหรอวะ
เชื่อกูเอาดิเอาวะล่ะเอาไหม เอาแล้ว มันมีกล้ามนะเว้ย
เหรียญเตอะ
แต่กูว่าสิบขามีความเป็นไปได้ด้วยปูอ่ะ
กูเหี้ยสิบขาไอ้สัส
ปูเซิร์ฟไหนเนี่ย
เอาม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 าเฉลย
เฉลย ตามหลักแล้วปูมีทั้งหมดสิบขา
ไอ้เหี้ยเป็นไง
ใช่เหรอ
ปูสิบ
เรา
เฮ้ย
ขา
ใช่ถ้านับรวมกันทั้งหมดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จริงอ่ะ
ใช่เราไปหาดู
กูเลือกเครื่องในก่อน
อือหือ ไม่เลือกเลยสมองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดแล้วมึงไม่มีสมองมึงก็ตายแต่ทุกวันนี้ เราสามคนก็ไม่มีสมองอยู่
มึง ดูจากคลิปนี้แล้วกัน
วานหายใจทางไหน
เออ
โอ้โห
อ่าเรียบร้อย
หวานก็ปอดไง
เฮ้ยแต่ปิวนะ
เฮ้ยสมองสมองวานอาจจะทางสมอง
ก็เหี้ย
อาเฉลยเลย
ไม่ไม่ไม่สลับกับ
เออ
แรกไหมอ่ะแรกไหมแรก
กูเหอะเชื่อกู
ไม่ไม่
ไม่คือยัง
ได้
ไม่ไม่
ไงมึงก็รู้ว่ามึงผิดไง
ไม่แล้วกูซื้อ
ไอ้
ไม่มึงเก็บสมองไว้เก็บสมองไว้มึงจะได้มีสมอง
เฉลยหายใจทางปอดค่ะ
กูน่าจะแลกตั้งแต่แรก
เออ
เอ้ยไม่ไม่
ดินสออะไรใหญ่ที่สุด
อ่าดินสอพอง
มึงมันดวงดีจังวะไอ้เหี้ย มึงเอา
มันรู้
ขนาดเออเหมือนมึงรู้
ตอบ
เหมือนมึงรู้เหมือนมึงรู้คำถาม
คำถามเออ
ดวง
อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่ะกูมากับดวงอ่ะวันเนี้ย
เกินไปอ่ะ
ดินสอกดแท่งเท่านี้กูเคยเห็น
เออจริง
เอาเฉลยนะน้องดีม
ใช่เลยใช่เลย
ดินสอพอง
เออ
ไม่ต้องเล่นแล้วมึงอ่ะ
สุดท้ายไอ้ที่ไม่ได้เลือกอีกแล้วอันนี้ต่างกันเลยอันนี้อาชีพสัตว์แล้วก็มาอาหาร
อะไรเนี่ยมาแนวไหน
อะไรกินได้
เอาแหนมคุก
สฟิงไง สฟิงกินได้
วิ่งบ้านมึงกิน
สฟิงกินได้
กินได้ยังไงเอา
สฟิงมันก็นี่ไงมีเนื้อขาอ่อนเนื้อต้นขามีหมดเลยอย่าไม่ต้องเนี่ยไม่ต้องเสียเวลารูดขนด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เหมือนเคยแดก
เหี้ย อย่าไปดราม่านะทุกคนอันนี้
รอบนี้
คอนเทนต์เฉยๆนะ
แล้วเนี่ย
แรกเปล่าแรกเปล่า
ไม่แลกโหยังจะแลกอีกเหรอ มึงยังจะแลกอีกเหรอ
เฉลยแหนมครู
อ่า
ยา
คนแพ้ก็คือเอิร์ธนะคะ บทลงโทษของเราก็จะมีเมนูให้เลือกให้เลือกสองอย่างไม่ใช่เมนูมันคือเครื่องปรุง
อ๋อเครื่องปรุงให้เลือก
อันนี้คือจะให้กินเหรอ
ให้ชิมให้ชิมใช่ไหม
ใช่ให้กินหนึ่งช้อน
พริกบวกบวกกะปิ
พริกบุกปี ไอ้เหี้ย
โอ้อะไรสิ
คนดูดูหน่อย
โอ้โหแล้วก็วาซาบิไอสัตว์แต่ละอัน
โอ้โห อ่ะบทลงโทษเอาเยอะป่ะ
ไม่รู้แล้วแต่มึงอ่ะ
อ่ะจะตาย
อืม
เอ
โอ้โอ้โอ้
อ อุ้ยเอา
อ่า
อ่า
เอาเอิร์ธเอากินแซ่บๆให้พี่น้องดูหน่อยเร็ว
เออ
มา
คำเดียวจบ
อืม
สามสองหนึ่ง
คำเดียวรู้เรื่อง
เอา
น้ำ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 
เออก็เป็นก้อนเลยอ่ะ อ้าวคืออ้ออ้อ โอ้ เออ
หืมกลิ่นนี่เหี้ย
กลิ่นโคตรซิ่งอ่ะ
หืม
โอ้โห
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้คลิปของพวกเราด้วยนะครับผมเราก็อยากสร้างคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปกดตามกันนะบ๊ายบายเจอกัน
ดะมะด๊อง Channel.